เห็ดละโงกขาวจ้ะ
สองจุ่มเนาะ
จ้ะ
ไข่เนาะ
ป้าด มาพ้อไข่เห็ดละโงกแดงเนาะ
ครับ
กำลังไข่เลยจ้ะ มื้อนี้ก็ไต่เดิกแน่เนาะ
แม่นครับผม
ไข่เห็ดละโงกแดงนี่บ่ใหญ่เนาะ
น้อยๆ เนาะ
จ้ะ ไข่น้อยๆ แต่ว่าแซ่บกว่าเห็ดละโงกขาวเนาะ
ครับ
หอมจ้ะ เอ้า หลายไข่อยู่เนาะ
ครับ เห็ดละโงกครับผม
พ้อเห็ดละโงกเนาะ
ครับ
เอ้า ส่งเป็นตาหมานอยู่มื้อนี้
กอแดงครับผม
กอแดงแกงหวานจ้ะ
สองดอกเนาะ
จ้ะ โอ้ย ปาดตีนปัวๆ เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า มาทางหมายป่าบ้านสังหอม หมู่ 7 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาในเช้าของวันที่ 12 พฤษภาคมจ้ะ 2568 จ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้า ว่าสิโชคสิหมานบ่ มามื้อนี้กะทางป่าล่างจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันจ้า
ไปกันครับ กอแดงครับผม ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เห็ดละโงกครับผม
พ้อเห็ดละโงกเนาะ
ครับ
เอ้า ส่งเป็นตาหมานอยู่มื้อนี้
เห็ดกอเนาะ
จ้ะ
เห็ดละโงก
อีกสองดอกเนาะ
ครับ
แซ่บตัวนี้ เดี๋ยวแต่ขา
กอแดงเนาะ
จ้ะ อู้ ขายาวเนาะ
ครับ ดอกหนึ่งครับ
อยู่ในโกนหลุมเนาะ
ครับ
โอ้ สีขาว
เห็ดโคนครับ
แต่ไข่ เห็ดสาวนางเด้นี่ ไม่ใช่เห็ดไข่
กอแดงครับผม
กอแดงแกงหวานจ้ะ
สองดอกเนาะ
จ้ะ โอ้ ปาดตีนปัวๆ เลย
เห็ดแดงเนาะ
จ้ะ โอ้ แดงงาดอกแดง หลายดอกอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยว ละโงกขาวแดงเนาะ
ครับ ไข่เนาะ
ป๊าด มาพ้อไข่ละโงกแดงเนาะ
ครับ
กำลังไข่เลยจ้ะ มื้อนี้ก็ไต่เดิกแน่เนาะ
แม่นครับผม
ไข่เห็ดละโงกแดงนี่บ่ใหญ่เนาะ
น้อยๆ เนาะ
จ้ะ ไข่น้อยๆ แต่ว่าแซ่บกว่าเห็ดละโงกขาวเนาะ
ครับ
หอมจ้ะ เอ้า หลายไข่อยู่เนาะ
ครับ พ้ออีกแล้วครับผม
พ้ออีกแล้วเนาะ
ครับ
หมู่ใหญ่เติบจ้ะ ป๊าด มาพ้อแล้วจ้า เห็ดละโงกแดงเนาะ
ครับ
กำลังมื่นตากบเพิ่นว่า
กำลังโผล่เนาะ
จ้ะ นั่นล่ะ เพิ่นว่ามื่นตากบ จักดอก หลายดอกอยู่เนาะบ่าวเนาะ
ครับ
เบิ่งนับก่อน อ้าว ได้เลยเจ็ด เจ็ดดอกแล้ว
เดียบ
ใส่ อุ้ย <laughs> มันหน่วยใหญ่เหลือเกิน ก็มันบ่เห็น เจ็ด แปดแล้วเนาะ เก้า เก้าหน่วย นี่ 10 ลุ้นเบิ่งจ้ะ ว่าหมู่นี้สิจักดอกเนาะ
ครับ
12 แล้ว 13 14 15 15 ดอกแล้ว 16 17 ดอกเพิ่นโผล่เลยเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะ เห็ดละโงกแดงเนาะ
ครับ
ออกตามโคกจ้ะ เอาเป็นสัญญาณที่ดีแหละ นี่แม่นบ่ บ่แม่นนะ 18 หน่วยจ้ะ โอ้ย ใบตองหลายเพิ่นเหยียบเนาะ
แม่นครับ
<laughs> หมู่เดียวกันเด้อจ้ะ บางหันเนาะ จุ่มบางหันได้ 18 จ้ะ จุ่มนี่กำลังได้สามแล้ว สี่หน่วยแล้ว ห้าหน่วย หก เจ็ด แปด เก้าหน่วยเนาะบ่าว
แม่น แดงหนาเนาะ
จ้ะ หนาคือกันกับเห็ดกอเนาะ
ครับ
โอ้ย ไข่ละโงกขาวเนาะ
ครับ
ปาดเบิ่ง ขาว
เห็ดองค์นกเนาะ
จ้ะ
ได้บ่
บาน ได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้ โอ้ย แพ็คคู่
ดอกจูมมันเนาะ
จ้ะ บาน โอ้ย ขายาวขนาดจ้ะ พูน
ขายาวเนาะ
จ้ะ สองบานกับจูมหนึ่งเนาะ
ครับ
ปาด สองดอก ยังแข็งดีอยู่เด้ พูน พูน จูมยังงามอยู่เนาะ
ครับ
ดอกหนึ่งงามๆ จ้ะ ปาด ดอกนี้เนาะ
งามนะ
จ้ะ โอ้ย จังเปาะ เก็บหมอนเนาะ นี่ก่อน
สองจูมเนาะ
จ้ะ งามๆ เลยจ้ะ อ้าว ดอกบาน เก็บดอกจูมแล้วเก็บดอกบานเนาะ
ครับ
มีจูมมีบานจ้ะ
จูมหนึ่ง
จูมงามๆ จ้ะ
อีกจูมหนึ่ง
จูมนี้หลมเนาะ
ครับ
อุ้ย อยู่ตัวนี้อยู่หกเนาะ
ครับ
ปุ๊
อยู่ตรงโพนเนาะ
จ้ะ บานหนึ่งจ้ะ เป็นแปลนเนาะ
ครับ
เห็ดหลังเขียวจ้ะ
เห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ อุ้ย จูมนี่จะแม่น <laughs> น้อยจิ้มลิ้ม
ไข่เห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ ตอนนี้ก็สิแจ้งเลยเด้อจ้ะ เห็ดละโงกแดงนี่เนาะ มีขาวบ่
ขาวบ่
โอ้ย ว่าแม่นไข่ห่าน ไข่เห็ดละโงกขาวเนาะ
ครับ
เห็ดละโงกขาวจ้ะ
สองจุ่มเนาะ
จ้ะ ป๊าด บานเนาะ ไปออกตอนไหนล่ะ คือบานเบิด ป่า
ในตีน
ป่าเอิ้นบ่ บานกับไปหมกแซ่บคือกันเนาะ
ครับ
ไปปิ้งป่นก่อน บานใหม่ได้นี่เนาะ ตอนนี้ก็แจ้งเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย หักแล้ว ไปหักก็ไปเสือเพิ่นต่อไปเนาะ
ครับ
เฒ่าก็หลายเนาะ บ่าว โอ้ย แต่เสียดายเนาะ คือบ่เห็นตอนจุ่มนี่ คือมาพ้อกันตอนเฒ่าเนาะ มาเจอกันตอนเฒ่าบ่ เห็ดเผิ้งแดงหน่อยเนาะ
ครับ
ยังดอกเนาะ ยังงามอยู่เด้นี่
เห็ดเผิ้งเนาะ
จ้ะ เห็ดเผิ้งเขาเนาะ ดอกงามๆ จ้ะ แต่มีดอกเดียวเด้อ
เห็ดบดดินเนาะ
จ้ะ อุ้ย จุ่มนี่ งามเนาะ ยังอ่อนอยู่เนาะ เพิ่นออกใหม่เด้อจ้ะ ยังดอกงามอยู่จ้ะ แม่นเบิดตัวนี้ นี่ ดอกหนึ่ง
เห็ดปวดดินออกมาเนาะ ในคอน
ดอกยังแข็งอยู่ ยังแข็งดี
นี่
ใส่
นี่
โอ้ย ตาเนาะ เฮ้ย ดอกนึง เห็ดแดงสีเกิดใหม่เนาะบ่าวเนาะ
ครับ
อุ้ย มันหมานเลยเด้อ นี่ ตัวนี้ก็ละ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ แฮง
เห็ดบดดินเนาะ
จ้ะ ออกนำกันเนาะ เห็ดบดดินกับเห็ดแดงหน่อยจ้ะ <laughs> แดงสี อุ้ย ยังดอกงาม สองดอกเลย ออกห่างๆ เนาะ
ครับ
เพราะท่านเห็นเป็นหมู่อยู่จ้ะ เก็บหม่องละดอกเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
หม่องละดอกก็เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ
ดอกหนึ่ง ออกใหม่เนาะ
จ้ะ ตัวนี้เปื่อยเลย
แดงซี่เนาะ
จ้ะ
สามดอก
อู้ ตัวขาใหญ่
สามดอกเนาะ
จ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ แกงแซ่บแกงหวานเนาะ
ครับ เห็ดแดงซี่เนาะ
จ้ะ ยังงามอยู่เนาะ
ครับ
พี่ ดอกนึง
โอ้ อีกดอกหนึ่ง โอ้
ดอกงามอยู่ พี่ดอกนึง โอ้ดอกนี้งามเนาะ
ครับ
พี่ดอกเนาะ ดอกนี้ก็งามคือกันพูดขาใหญ่ขนาด
แดงสีออกไหมเนาะ
จ้ะแต่ว่าบ่หลายเนาะรอบนี้เนาะ
ครับ ออกห่างๆ
สองดอก อู้ดอกนี้งามเนาะ
ครับ
มองเลยดอกจ้ะ อู้ดอกนี้งามเนาะ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ามื้อนี้ถือว่าหมานสุดๆจ้ะพี่น้อง ได้เป็นเห็ดแดงกอเห็ด แดงหน่อยจ้ะแล้วก็เห็ดองนกสองตาเนาะเห็ดละโงกจ้ะมื้อนี้รวมๆกันหลายๆเห็ดจ้ะพี่น้อง เอาละจ้าถ้ามากินนี่ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องรอปลากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า